เรามีเงินตั้งหลายร้อยล้านนะ แต่ลุงยามเขายังไม่ให้เข้าเลย เราเห็นพวกเธอเดินเข้าตึกไป แสดงว่าพวกเธออยู่ชมรมเดอะริชใช่ไหม
ก็ ยังไม่ได้เปิดตัวอย่างเป็นทางการขนาดนั้นหรอกนะ แต่ว่าแบบว่า เราก็น่าจะเข้าชมรมนี้ได้ไม่ยากอะเพราะว่าฉันมีเพื่อนรักที่ชื่อกระแตเนี่ยเขาเป็นหลานของเจ้าของตึกการพิภพน่ะ
เราเป็นสมาชิกกิตติมศักดิ์ของชมรมน่ะ เราพาฮันนี่กับฟ้าใสไปเยี่ยมชมตึกมา แล้วก็ฝากเนื้อฝากตัวกับคณะกรรมการมา
เราอยากเข้าชมรมนี้มากเลยอะถ้างั้นเรามาเป็นเพื่อนกันเถอะ
บ้านเธอทำอะไรอะ
ดื่มได้อิ่มดีกับซอยโกซี่อร่อยง่ายทุกวัน
ตบมือเนี่ยรู้จักหรือไง ส่วนที่บ้านฉันเนี่ยก็ทำกิจการการบินน่ะ
ปล่อยนกกระจาบหน้าวัด
บินกันเป็นฝูง ไม่ใช่ ขายอะไหล่เฮลิคอปเตอร์อ่ะ และที่สำคัญ